เริ่มออกนะครับเวลาสตาร์ทรถเราอะ เราจะ คนใช้รถจะสังเกตได้ว่า เราใช้รถอะ ชีวิตประจำวันเราอะเราจะรู้ว่า ในการสตาร์ทรถแต่ละครั้งอะ เราแค่สตาร์ททีเดียวก็ชึ่งเดียวก็ติดแล้วใช่ไหม แต่พักๆหลังๆเนี่ยมันเริ่มสองชึ่งแล้วมีอาการแบบ เหมือนแบตมันจะเสื่อมนะครับเวลากดรีโมทก็ กดรีโมทเปิดประตูก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเปิดให้นะครับต้องกดย้ำๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า แบตเตอรี่เราซื้อมาตอนไหนปีไหนนะครับ นะครับก็มาตรวจเช็คนะครับ บางทีเราใช้งานจนลืมว่าแบตเตอรี่เราซื้อมาตอนไหน นะครับจะจะรู้อีกทีก็ต้องเวลาแบบอาการรถมันผิดปกตินะครับสตาร์ทจากนี่ วันที่สามสิบเดือนสี่ ปีหกห้านะครับตอนนี้ก็ปีหกสิบแปด นะครับระยะเวลาก็อยู่ประมาณสองปีกับอีกเจ็ดเดือนนะครับ แบตเตอรี่เราใช้งานมาสองปี กับอีกเจ็ดเดือนนี่เรามาดู เจ้าตัวนี้นะครับบ่งบอกอะไรกับเรา นะครับคนใช้รถอย่างผมนะครับคิดว่า คือแบตเตอรี่แบบแห้งมาแล้วนะ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นไม่ต้องดูแลนะครับไม่ต้องเติมมันนี่ พอเรามาอ่านเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยมันบอกนะครับเนี่ยสถานะ ตาแมวต่างๆนะครับเนี่ยไอตัวแรกคือไฟเต็มนะครับไฟเต็มจะเป็นแบบนี้ ตรงกลางสีแดงนะครับขอบนอกสีฟ้าคือ ไฟเต็ม นะครับแล้วก็มาจุดที่สาม ตัวนี้ นะครับ ไฟอ่อนนะครับควรชาร์จนะครับแบตเตอรี่เนี่ย นะครับ มาตัวที่สามที่ผมเจอนะครับ คือ ข้างนอกเป็นสีแดงข้างในเป็นสีขาว นะครับดู น้ำแห้งนะครับควรเติมน้ำกลั่นนะครับตัวนี้ นี่ เราก็มาดูตาแมวของเราด้วยระยะ เวลาการใช้งานของแบตเตอรี่เราอยู่ที่ สองปีกับอีก เจ็ดเดือนแล้วมันเป็นยังไงเขาบอกว่า นี่เราไม่ควรรู้เราไม่ควรเราต้องควรศึกษานะครับ ด้วยความเข้าใจทึกทักไปเองของผมว่าแบตเตอรี่แห้ง มันไม่สามารถเติมน้ำกลั่นได้เราก็ไม่ได้สนใจ เรามีอาการเราก็ ไปเปลี่ยนลูกใหม่ เราก็ดูกันว่ามันเติมได้จริงๆไหม ไปหาจากอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่ามันเติมได้นะครับดูมันเติมได้ตรงไหนลองแงะดูเนี่ย เจ้าตรงสติ๊กเกอร์ตรงเนี้ยเนี่ย เอามือกดไปนะมันมีรอยบุ๋มเหมือนจะมีแบบ ที่เติมให้เรา นะครับเดี๋ยวเราลองแงะสติ๊กเกอร์ตรงนี้ดู นะครับเรากดแงะกันเลย น้ำกลั่นที่เราจะเติมมันก็จะมี เป็นขวดนะครับสิบห้าบาท เดี๋ยวเราลองแงะตัวนี้กันก่อนนะครับว่ามันแงะได้ไหม เอาเล็บเล็กจิกๆตรงมุมเนี่ย นี่ท่านผู้ชม นี่มันลอกได้นะครับ นี่ สติ๊กเกอร์ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราลองเติมนะครับเจ้านี่ นี่ นะครับเนี่ยปั๊บเราก็ลอกมาทีละช่องนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเติมกันเนี่ยเดี๋ยวเอา อะไรขันดูนะครับ เอาง่ายๆนะครับคิดง่ายนี่ เจ้าเหรียญบาทเรา ปั๊บ ลองขันดูกันเลย นี่ครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับเปิดฝามันก่อน ชาร์ป อะไรที่ไม่รู้ผมก็ได้รู้วันนี้แหละ ด้วยความที่คิดไปเองนะครับว่าเจ้าแบตเตอรี่แห้งมันเติมไม่ได้แล้วก็ไอ้เจ้าเนี้ย เขาปิดทับรูเติมซะหมดนะครับเราก็ไม่เคยสังเกตกันหรอก ใช้อย่างเดียวเลย นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูว่ามันแห้งจริงไหม ปั๊บนี่ดู เป็นคราบดำๆเลย นี่มันก็ยังไม่แห้งนะครับ เนี่ย มันยังไม่ถึงกับ ไอ้ตานี้นะยังไม่แห้ง ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นมันยังไม่ถึงแผ่น แผ่นโลหะเลยแผ่นเนี่ย โอเคอย่าเปิดดูจุกอื่นกันนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมเปิดมาสามจุกอะมันมีทั้งหมดหกจุดหกจุดนะครับยังไม่มีตรงไหนที่ มันถึงแผ่น โลหะนะครับแผ่นโลหะของตัวเก็บไฟฟ้านะครับ เนี่ยมันยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวเราก็เติมไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกสามจุดตรงนี้ที่เหลือค่อนข้างจะลอกสติกเกอร์ยากหน่อย นะครับอันนี้ก็คือน้ำกลั่นของเราที่เราซื้อมา ขวดละสิบสามบาทนะครับดูเดี๋ยวเราไปเติมกัน เติมให้สามจุกที่เปิดไปก่อนเดี๋ยวสามจุกที่หลังเราเข้ามาดูกันว่ามัน แต่ละเซลล์เนี่ยแต่ละจุกเนี่ย มันยุบว่า แต่สามจุกอ่ะที่เปิดมาไม่ยุบเลยสักจุกหนึ่งนะครับ การเติมแบตเตอรี่ผมก็ไม่รู้จะคิดได้ยังไงผมก็นี่มันบ้านนะครับเอาหลอดมา เติมยังไงไม่ให้มันหกก็เอาหลอดเนี่ยแย่รูลงไปเลย มาบเนี่ยมันจะพอดีเลยนะ เราเติม มันก็จะได้ไม่หก นะครับเติมแล้วก็บีบตรงนี้ไปก่อนบีบให้ น้ำกลั่นมันไหลแล้ววันนั้นเราแย่ลงรูปุ๊บเราก็ปล่อยเนี่ย มันจะง่ายมากเลยไอเดีย ได้อยู่นะครับตอนนี้ เราก็ มาเดี๋ยวมาเริ่มการเติมกันเลยนะ ครับ ไป บีบนะครับบีบฝาหลอดตรงนี้ แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยค่อยๆปล่อยนะครับพอเราเต็มปุ๊บแล้วก็บีบบีบจุกหลอด จุด บีบปลายหลอดนะครับไม่ให้มันไหล นี่ครับแล้วก็ยกขึ้นปั๊บ ประมาณนี้ครับ นะครับเติมไอ้สาม สามสามจุดตรงนี้เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปิดกัน แล้วก็มาเติมสามจุดที่เหลือ นี่ครับ ขันเข้าไปเลย ปั๊บตรงนี้ ครับ เดี๋ยวไป ขันไอ้จุดไอ้สามจุดที่เหลือเราก็ไปเติมเพิ่มนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราใช้เลนบ้านนะครับ ขันให้พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องเอาแบบถึงกับ แน่นจนไขไม่ออกนะครับ อ่า มาสังเกตไอ้ตาแมวนะครับ ที่มันบอกสถานะตรงนี้เนี่ยตรงนี้ครับตรง ตรงเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับว่าควรเติมน้ำกลั่นเนี่ยตรงนี้จุดนิ้วที่ผมชี้นะครับปุ๊บแล้วเรามาดู นะครับ ดู ไอ้สีแดงขอบเนี่ยหายไปแล้วคือเราเติมไปแล้วนะครับมันบอกว่าที่ว่าควรเติมน้ำกลั่นอันนี้เราได้เติมไปสามจุดสถานะมันหายไปแล้วนะครับ เยี่ยมเดี๋ยวเรามาเติมไอ้สามจุดที่เหลือโอเค นะครับเรา ไอ้สามจุดที่เหลือนะครับเช็คน้ำมันเช็คน้ำกลั่นนะครับไม่ใช่น้ำมันน้ำกลั่นนะครับ นี่นี่ ก็ไม่ถึง กับเห็นแผ่นทองแดงนะครับ นะเขาบอกว่าถ้าถึงขั้นแบบเห็นถึงแผ่นทองแดงอ่ะ มัน อาจจะ เติมไปก็อาจจะเก็บไฟไม่อยู่นะครับอันนี้ยังไม่ถึงเดี๋ยวเราลองเติมไปนะครับแล้ว ลองเช็คนะครับ การใช้รถของท่านดูว่า มันจะ สตาร์ทหรือ เก็บไฟได้ นานขนาดไหนนะครับ ของผมมันก็สองปีกับเจ็ดเดือนเดี๋ยวเราลองเติมไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองใช้ งานไปก่อนว่ามันจะ อยู่ได้อีกสัก กี่เดือนนะครับ ครับถามว่า เราควรเติมถึงขั้นระดับไหนนะครับของ น้ำกลั่นเราก็จะมาดูไอ้ตัวแนบนะครับเห็นไหม อ่ามันจะมองยากนิดนึงเดี๋ยวผมลองซูมนะครับ มันจะมีขอบเนี่ย นะครับ ตรงนี้มีขอบเราก็เติมไม่ถึงขอบ นะครับของ ของฝาแบตเตอรี่นะครับขอบขอบข้างในนะครับเนี่ย ขอบในลึกๆเนี่ย นะครับขอบข้างในปุ๊บมันก็จะเข้ากับตัว ระยะกับตัวฝาปิดตัวนี้นะครับเนี่ย ฝาปิดตัวเนี้ยตัวเนี้ย มันเวลาเราปิดปุ๊บมันก็จะพอดีตัวนี้มันก็จะไม่ล้นออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ กระบวนการ เติมน้ำกลั่นเสร็จสิ้นลงแล้ว เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ย แปะคืนเข้าที่เดิมเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเรามาแปะกันก่อนนะครับ ครับทำการแปะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยละ เยี่ยม